สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกชาวหวยฮานอยทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็ดีใจแล้วก็ ยินดีมากๆนะครับ ที่ทุกๆท่านแวะเข้ามาชม ห้อง vip tammada นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิก เก่านะครับ แล้วก็สมาชิกใหม่ที่แวะเข้ามาก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ท่านเป่าตุงเป่าตุงเฮงๆนะครับ หวยฮานอยวันที่ 20 นะครับ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ก็จะพาท่านไปเที่ยวฮานอยนะครับ ทุกเย็นทุกเย็นเลยนะครับหวยฮานอยจะมีทุกเย็นนะครับ ตั้งแต่ 5:15 ไปจนกระทั่งถึงทุ่มนะครับ 5:15 5:30 ก็จะเป็นหวยพิเศษ แล้วก็ 6:15 ถึง 6:30 ก็จะเป็นฮานอยปกติ แล้วก็ ทุ่มครึ่งก็จะเป็นฮานอย VIP นะครับ ก็จะมานำเสนอทุกเย็นทุกเย็นให้ท่านได้ลุ้นลม บันเทิง ลงทุนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามกำลังนะครับ บางท่านก็ฝึกสมองหัดคิดเลขไปเพื่อไม่ให้สมองเราหยุดนิ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ สาเหตุที่บอกให้อยากให้กดติดตามไว้ก็เพราะว่าถ้าเรากดติดตามแล้ว เวลาอัพคลิปใหม่ๆแต่ละคลิปแต่ละคลิป มันก็จะมาหาท่านทันทีเลยนะครับ หลังจากที่อัพคลิปใหม่ๆนะ ก็ฝากกดติดตามไว้เลยลำดับแรกนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ อีกครั้งนะครับ เราก็มาว่าถึง ฮานอยนะฮานอยเมื่อวานนี้ฮานอยเข้าตลอดเลยนะครับ370ก็เข้า370ก็เข้านะครับ ให้901มา0มาหมดเลยทั้งบนก็มานะครับ ล่างก็มานะครับ ก็โอเคผ่านเมื่อวานนี้ผ่านนะเฮงเฮงเป๋าตุงเป๋าตุงกันได้กรีดได้เฮกันอยู่พอสมควรนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้เฮได้กรีดกับคนอื่นก็ ลุกขึ้นมาแล้วก็สู้ต่อไปนะครับ ประมาณนั้นนะ เราก็มาว่า ฮานอยของวัน ที่20นะครับ วันที่20นะ ในวันที่20ในวันที่20นะครับ20ธันวาคมกับวันอาทิตย์นะครับ ก็ capture หน้าจอไว้นะครับ ถ่ายภาพหน้าจอไว้ แล้วก็ กดจดไว้ทุกตัวเลยนะครับเพื่อจะมาคัดเลือกอีกทีหนึ่งนะวิธีคัดกรองเลขนะ จะจดไว้ทุกตัวเลยแล้วรอบที่1แล้วก็มาวงกลมไว้รอบที่2ก็มาวงกลมไว้รอบที่3ก็มาติ๊กไว้อะไรเงี้ยแล้วก็พิจารณาทีละชุดทีละ step สัก3 step นะครับ step แรกผ่านไปก็เอาชุดเด่นชุดรองชุดการขาดทุนอะไรเงี้ยเล่น3ระดับนะครับไม่ใช่ว่าเล่นแบบ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะมีแต่ ไปกับไปแบบนั้นนะ เพราะว่าโชคเรามันเสี่ยงมากอยู่แล้วล่ะ100ชุดเอาชุดเดียว ประมาณนี้ มาลดความเสี่ยงให้น้อยๆชุดลงไปก็ ลงทุนไปเลยนะครับเล่นแบบลงทุนนะอย่าเล่นแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับประมาณนั้น สำหรับเด่นบนวันที่20นะ1 2 3 4 5นะครับ1 2 3 4 5ใครได้เด่นเลขนี้มาจัดบนเลยนะครับรูดบนเลยนะรูดสัก3ตัวก็ไม่ขาดทุนนะครับสมมุติว่าชอบ1 2 3เนี่ยก็รูดบน1 2 3เลย รับเละรับเลยล่ะครับประมาณนั้น ถ้าเกิดใครชอบ3 4 5ก็รูด3 4 5ได้ถ้าเกิดได้รูด2ตัวยิ่งดีใหญ่ได้กำไรเยอะเพิ่มขึ้นประมาณนั้นการลงทุนก็มีกำไรมีได้มีเสียพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ สำหรับเด่นประจำวันที่20 4 5 6นะครับเน้น4กับ5นะครับสำหรับเด่นบนล่างนะ เด่นบนล่างไม่รู้จะมาบนหรือมาล่างอะไรเงี้ยก็ คาดเดากันไปนะครับ4 5 6ไปชนเด่นท่านไหนก็จัดไปเลยนะครับ เน้น4กับ5ลูดนะครับลูด บน เน้นล่างก็แล้วกัน4กับ5นะ สำหรับ6นี่ตัวกันนะครับ6ตัวกันนะถ้าใครชอบ6ก็จัดไปก็ได้นะครับ5กับ6เล่นเลยประมาณนี้ถ้าใครลุ้นลมก็ลุ้น4กับ5นะครับประมาณนี้นะครับ4กับ5 1 2 3 4 5ลุ้นบนนะครับ ลุ้นบน4 5แล้วคราวนี้เราก็มาว่าคู่เจาะกันนะครับ คู่เจาะก็ ถ้าเกิดไม่มั่นใจในคู่เจาะก็ใช้4กับ5ไปลูดเลยนะครับการลูดนี่ก็คือเล่นลูดก็คือลูดก็คือการแทง19ชุดนะบนล่างไปกลับมาสมมติว่า4เราก็เริ่มจาก4 1 1 4 4 2 2 4 4 3 3 4 4 4 4 4 5 5 4 4 6ไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบถึง19ชุดนะครับเขาเรียกว่าลูดนะแบบนั้นคือออกมารับหมดเลยขอให้ออกตัวเด่นมา สมมติขอให้ตัวเด่นเข้ากันแล้วกันรับหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ครับเราก็มาว่าคู่เจาะกันนะครับ คู่เจาะนะ4กับ5รูดนะเน้นบนกันล่างนะครับ คู่เจาะก็4 9 9 4 4 0 0 4 4 1 1 4 4 2 2 4 4 7 7 4นะครับ สำหรับ5นะ5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 5 2 2 5 5 7 7 5นะครับประมาณนี้นะเด่น4กับ5สำหรับตัวกันก็จะมองข้ามนะครับมองเมื่อวานนี้ตัวกันก็เข้านะ เข้า17มั้งมาพิเศษอ่ะประมาณนั้น ตัวกัน6ก็วินกันเหมือนกันล่ะครับ6 9 9 6 6 0 0 6 0 6 1 1 6ไปเหมือนกันเลยเป็นชุดเดียวกันถ้าเกิดใครชอบตัวกันนะครับ ก็พิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ถ้าเขาชอบก็จัดไปตัวไหนควรจะ เน้นตัวไหนควรจะ ไม่เน้นก็พิจารณาดูนะครับ เราก็มาดูเน้นกับตัวบนอีกรอบหนึ่งนะนวตัวบนกับอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวบนนะครับตามนี้นะ เด่นบน1 2 3 4นะครับ เด่นบน1 2 3 4แล้วก็ สำหรับวันนี้ฮานอยวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับเราก็มาพบกันใหม่ฮานอยวันที่ 21 นะครับวันจันทร์นะครับสำหรับวันนี้ วันที่ 20 ก็ขอให้ทุกท่านเป๋าตุงโชคดีโชคดี ประมาณนั้นนะครับโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ